<coughs> สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน ต่อจากคลิปจากเมื่อตอนกลางวันนะครับ จากเมื่อตอนกลางวัน อ้าวเสียงขอความมีอย่างเขาเนาะบ้านนี้เนาะ เอา เขาก็เข้าไปตามขอความแล้วครับ ต่อจากคลิป เมื่อตอนกลางวันนะครับ ที่ผมได้ ไถนาครับ แล้วก็โซเฟอร์เพิ่นกับปั้นให้พร้อมเรียบร้อย บ้านนี้เรื่องของเรื่องมันเป็นตาสะอ้อนครับบ้านนี้เออ เดือนมันแจ้งครับ ผมสิให้เบิ้งเดือนครับ ครับโอ้พุ่นนะพี่น้องเอ้ย พุ่น เดือนแจ้งครับบ่ อยู่กอทมแล้วครับผมนี่อยู่กอทมครับอืม อ่าผ้าชมบรรยากาศย่ำค่ำคืนครับ อ่าหาเทื่อได้เลข อ่าเมื่อนี้สิผ้าชมบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ไต้เขียดครับไต้เขียด พอหลังจากปั้นแล้วแบบนี้เขียดเขียดเขียดอีโม เขียดกีน่าน้อยเขียดอีโม นะครับ ที่ขึ้นมา เล่นดิน นะครับ ลองเบิ้งครับผมว่าสิมีหรือบ่มีครับ อ่ะเบิ้งไปน้ำกันนะครับเนาะ อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เพื่อนเพื่อนนั่นนั่นนั่นครับนั่นโอ้ยเห็นแล้วครับ เห็นปูแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ อ่านั่นปูครับปู ปูพี่น้องปูนะครับ เห็นยังครับ ปูครับปู ปูโอ้ปูยังนี่มันนะครับเด้อ มันนะท่านอาจารย์ครับปูเดี๋ยวนี้ปูนี่ รู้สึกว่าสิมี กลุ่มเกษตรกรหลายท่านนะครับ เริ่มสิปลูกเริ่มสิเลี้ยงกันแล้วครับนี่ครับตัวหนึ่ง ครับ เริ่มสิเลี้ยงแล้วครับปู เพราะว่าสิเป็นปูเป็นหอยนะครับเนาะเริ่มเลี้ยงกันแล้วบ่เลี้ยงบ่ได้กินแล้วครับ ยังก็เลยทุกมื้อนี่ พอดีปันหน้า โอ้นี่เขียดจีน่าครับ เราเห็นไหมครับนี่ น้อยๆนี่ครับนี่ อะไร นี่ครับเขียดจีน่า นี่ นะครับนี่ เขียดจีน่าครับผม เขียดจีน่านี่ครับอยู่ทองให้ทองหน้า หากินแบบนี้แหละครับ บ่กินหนูก็กินเขียดบ่กินเขียดก็กินปูกินปลาไปเท่านั้นแหละครับ ม้วนนี่ครับม้วน พาเบิ้งบรรยากาศเนี่ยได้แล้วครับตัวหนึ่งปู พาเบิ้งบรรยากาศย่างค่ำคืน อ่ะ ส่งมีปูปันขึ้นมาครับตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง ส่งมีปู ไต้ปู เดี๋ยวมารุ่นนี่ผ้าไต้ปลาควันครับ ตอนนี้ไต้ไต้ปู ไต่ปู ไต่ปูไต่เขียดไปซะก่อนนะครับน้องมือนี่ ตามธรรมดานี่คันปั้นแล้วแบบนี้เขียดมันที่ขึ้นมาเล่น เขียดที่ขึ้นมาเล่น เล่นดินไหมครับ ต้องซ่องตาครับ ใส่วิธีซ่องตา ครับ ซ่องเบิ่งตามันมันที่ขึ้นตา เหลี่ยมแมบๆด้วยหรอครับ แต่ว่าวันนี้ผมสิเว้าถึงความเก่าความหลังสู่ฟังนะครับ แต่เก่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่น คันแล้วให้แล้วหน้าแบบนี้ เพิ่น อย่างหลายก็สิมีแต่ เกตหน้าเนาะครับ สิบ่เฮ็ดภาคการเกษตรหลังฤดู เก็บเกี่ยวดอกครับ ก็สิเกตหน้า คันเกตหน้านี่ห้วย ถือคิงมันยังล่ะครับเด็กน้อยสมัยแต่กี้ บ่เฮ็ดหยังล่ะครับ ได้ลูกฟุตบอลแล้วครับ บ่มีดอกสิว่าสิเป็นลูกฟุตบอลโกโก้ครับ ลูกฟุตบอลห้างๆนะครับ เตะ ขี้ดินทรายไงกุ๊บ สมัยตะกี้ ออกจากหันกับแม่น พกเงียว งัว พกเงียวควาย นี่ครับตาเขียดครับตาเขียดเห็นไหมครับพี่น้องนั่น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 เบิ่งนะครับเบิ่งไฟของผมครับตาเขียดนะครับนั่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งใกล้ๆครับเนี่ยครับ ตัวอย่างครับตัวอย่างนะครับ ครับตาเขียดเห็นไหมครับ อ่าผมเอาไฟออกแล้วครับ นะครับ อ่าเห็นไหมครับหลังเขียวๆนะครับ เขียดอีโม่นะครับหลังเขียวๆนะครับ เอาก็นะเอาก้อนเดี๋ยวที่เต้นนี้ครับนะนะครับ เขียดอีโม่นะครับ อ๊บน่า ได้แล้วหนึ่งตัวครับ อ่ะลอกเมืองไปอีกเรื่อยๆครับ อ่าว่าหอดเลี้ยงสนามฟุตบอลกันเนาะ สมัยโบราณนี่ห้วย เว้ย เตะฟุตบอลไงกุ๊บเหรอครับนี่ อันนี้ เฮ็ดเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้ คุณแล้วลงเรียนกลางทุ่งหน้าคุณเรา สามทุ่มสี่ทุ่มนี่ห้วยว่าจังได้เข้าบ้านแล้วครับแต่เป็นเด็กน้อย นั่นแหละครับคือ อ่า วิถีชีวิต ของชาวบ้านวิถีชีวิตของลูกอีสาน วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาครับ ลูกชาวไร่ชาวนาก็สิมีความสุขซ้ำนั่นแหละครับ อ่าย้อนหลังไปจำได้ว่าครับ อ่า ผา ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับ นะครับเพิ่นเด็กน้อยเขาอยู่จังสั้นนะครับ สิให้เขาไปเที่ยวไสล่ะ อ่า เขาว่ามีได้โลตัส ว่ามีได้เส้นทัน บ่มี เออ อยู่กลางเขาวันที่มีเส้นทันที่มีโลตัสได้ยังไงเด็กน้อยเขาต้องไปเขานะครับ ปั่นจักรยานนะครับดีครับเด็กน้อยกลุ่มนี่ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ ดังกันละมั้งครับเออ เท่ายังก็เท่า ไอ้ที่เป็นโค้ชนะ เออก็เด็กน้อยสิบสามคนนะ ที่ติดถ้ำนะครับเขาก็นั่นคือวิถีชีวิตของเขา นะครับ วันนี้ก็ คือเรื่องของเรื่องนี่ ขัดแต่สมัยแต่เก่านี่ผมเป็นเด็กน้อยนี่ ผู้โถผู้เฒ่าเพิ่น ยามเทศกาลนะครับปีใหม่บ้าง บุญกฐินบ้างสงกรานต์บ้างเห็นนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็จิล้มงัวล้มควาย ก็จะไปจ้องเอานั่นแล้วครับ พกเงียวมันไหมครับ เอามาสูบลมสูบลมดีๆแล้วก็ ตากแดดไว้ครับสูบลมอ่ะ ตากแดดไว้เฮ็ดเป็นลูกฟุตบอลครับ ยามนั้นก็ลงทงแบบนี้แหละครับ เตะฟุตบอลไงง่องครับ เด็กน้อยซุมื้อนี่โม่จักหรอกครับธงกับทาจักเป็นยังไง เอออันหูจักแต่ไก่ เค เอฟ ซี เออ กินมันก็ไปนั่งกินในห้างพุ่นนะ ไก่ ขาอ่วงซ้ำสองนิ้วเนี่ย สี่สิบเก้าบาท เว้ย ข่อยปิ้งกินเฮียนข่อยตัวบักไง อืมไก่ พร้อม ม่นม่น พ่อดากม่นเนาะเพิ่นไก่พ่อดากม่นนี่ห้วย ยัดห้างมนแดงนี่เมดเท่านั้นครับพี่น้อง บ่พอฮอดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้า ครับอีเมดเฮียน ขอเงินแม่ว่าแม่ขอตังค์หน่อย ไปทำรายงานพะนะเฮ้อ พอไปเห็นมันยัดหมาอยู่ในห้าง นั่นแหละคือกับก็เป็นเรื่องของ เด็กน้อยเขานะครับเป็นตามยุคตามสมัยคือว่าล่ะครับ เออคำนั้นผม ยุคสมัยนี้ก็โอ้ผมก็ว่าผมก็สิคักทิวคือกันนั่นแหละ แต่ผมมาเบิ่งแล้ว อ่า ผม ศึกษาเบิ่งแล้วคิดเบิ่งแล้ว ปฏิบัติเบิ่งแล้ว ผลปรากฏว่า เป็นจริงครับ แม้แต่วิศวกรเงินเดือน เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ ครับ บวก นั่นบวกนี่นี่ รวมๆเป็นแสนครับเดือนเดือนหนึ่งวิศวกร ไหนจะค่ารับรองแบบไหนจะค่านั่นค่านี่เป็นแสนสองแสนนะครับ ขับ บี อง บี เอ็ม ขับโฟงโฟวินนะครับ ลาครับ ลาไปทำอะไรครับออกมาทำนาครับ ไม่ทำได้ไงครับมันสนุกนะ ทำนามันได้สนุกได้อะไรครับได้ยาครับ ยาคือยาอายุวัฒนะ ได้อากาศครับ ได้ปอดครับ นี่เรื่องจริงครับผมเรื่องจริง อ่าคือจังมือนี่พามาเบิ้งเนี่ย เบิ้ง ทองให้ทองหน้าย่ำเหมือนคำเหมือนขึ้น เบิ้งว่ามันสิมีหยัง แง่งหาอยู่นี่ <laughs> ยังบ้านว่าสิพ่อยังอีกอยู่นี่ โอ้ยมันอึดคักครับมันอึดบ่คือแต่พ่อแต่แม่ แต่โบราณนะครับ คันว่าย่ำ เกี่ยวเขาแล้วแบบนี้โอ้ยหาปืดเอาน้ำปลาเฟี้ยงครับพี่น้องเอ้ย เออพอจะอึดกบเขียดนะครับ ปืดเอาน้ำปลาเฟี้ยงเออ เอฟ ซี บางท่านก็คือสิ เคยอยู่ดอกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ผมบางท่าน อ่าหลายๆท่านอาจจะเคยอยู่หลายๆท่านอาจจะ อ่าบ่เคยนะครับก็จังจังได้ถือโอกาสพาเบิ้งมือนี่ครับเออ เฮ็ดให้เบิ้งนะครับ พา เบิ้งย่ามเหมือนค่ำเหมือนคืนนะครับตอนนี้ผมอยู่กลางกทมนะครับผมกทมกลางทุ่งมหาสารคามครับ อ่าเมื่อนี้ค่ำคืนนี้นะครับ พาไต่เขียด แต่ว่า จากสีมีซ้ำไดนะครับ เพราะว่ามันบ่คือเก่าครับเดี๋ยวนี้บ่คือเก่า อ่าสมัยนี้สมัยยาครับ มีแปลงหน้าผมนะครับที่บ่ค่อยใส่ยาเลยแหละครับ อ่าผมจะใส่น้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่บ่ค่อยใส่ยาเออ แล้วก็ ต่อเฟี้ยงนี่ต่อฟางนี่ ผมก็จะฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก จุลินทรีย์ น้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักต่างๆที่ผมหมักนะครับหมัก หอยเชลอกเชอรี่ฮาร์กหมักซูเนลครับทุกอย่างหมัก ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับเลี้ยงกับน้ำหมักนี่ผมใส่นี่ โอ้ยของของที่เขาขายกันในท้องตลาดนะหกร้อยมลนะครับ ขวดละหกร้อยหกสิบบาทครับ ท่านใดสนใจครับถามคำว่าได้ครับเดี๋ยวผมแจกสูตรครับผม ใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีจริงๆโอ้ยภาษาแม่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้า สิตายยังกันแล้วแต่เจ้าละ มาเจอตาของอาววิทย์ Channel นี่กับทัวหาย ปีนทองล่างปังเหรอเจ้าอืม บ่ได้โม้ครับบ่ได้โม้ เห็ดมาแล้วครับ โอ้ย มีหยังให้เห็นอีกบ่น้อนี่เนาะ มาคืออึดคืออยากเถอะเนาะ มีหยังให้พ่ออีกบ่เนาะ สิบ่มีปูสามตัวเท่านั้นติ โอ้ปูปูย่ามนี่มันนะครับเด้อ กีครับ โอ้ยนั่นพ่ออีกแล้วปู แต่งงๆอยู่นั่น กีครับ ปนครับนะปูครับ อันนี้คือคือบริขุดครับมันไตหลังจากที่ไถเอ่อไถหน้าบาง เอ่อ บางบ่ายนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งครับ ไถเตรียมไถเตรียมแปลงสีลง สีลงมั่นครับผมลงมั่นสำปะหลัง ดีก็ทิ้งแปลงมันไว้เปล่าๆนะครับ ก็เป็นการปรับนาดินปรับสภาพนาดินไปในตัวนะครับ คือไถกบฟางไถกบนี่ไปในตัวแล้วก็ ปลูกมั่นสำปะหลังไป เถื่อมันได้ตื้มกันครับบ่ได้หวังผลอย่างไรหรอกครับ หวังเอา มวลมวลในชีวิตนะครับคนเฮาชีวิตคนเฮา เกิดมาครั้งหนึ่งนี่ โอ้บ่ท่านโดนนะครับ จักสิล่มหายตายจากกันกับมือใดบอกว่าถูก เพราะฉะนั้นก็ ทำชีวิตให้มีความสุขนะครับแต่ตอนนี้ลมวิววิวด้วยครับ ลมวิววิวครับเย็นเย็นจังน้อยครับเย็นเย็นจังน้อยกับบ่ถึงกับหนาวครับ รู้สึกว่า หายใจโล่งนะครับ เนี่ยเสียงหายใจผมอย่างเงี้ยครับ เนี่ยโอ้หายใจโล่งครับสบายครับหายใจสบายสบาย นะครับเอาแม่เดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพลองหายใจเบิ้งดูครับอืม โอ้ยเดี๋ยวนี้รถยังแล่นสวนขี่ตากันตื้มตั้มตื้มตั้มอยู่ กรุงเทพกรุงไทยนะครับ อันนี้กทมผมนี่บ่ต้องห่วงครับอากาศดีครับ อากาศดี อากาศดีครับกทม ว้าย เว้ยมันเป็นแต่ แต่อายพี่อายน้องให้ใช่บัดนี้ ว่ามีหยังเก่งแนวเลย ปูสามตัวสี่ตัวสนี่บ่ หวี ไม่ขี้ไล่ขี้เล่แท้บัดนี้ ห้วย สร้างว่า ยางอ้อมได้หอบหนึงหรอ ยังว่าท่านพ่อยังอีกอยู่ เขียดก็มีตัวเดียวนี่แหละครับมันมันสมัยยุคสมัยยาครับ บ่คือแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮา สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานี่โอ้ยปืดเอาน้ำปลาเฟี้ยง กู้เข่าไปน้ำมัดเข่าไปน้ำนี่ ปืดเอาน้ำฟันเข่าแล้วครับ คุบไปน้ำ คุบเลยปั๊บกับพันใส่หัวส่งนะครับถอพ่อพันผ้าเห็ดตั้งนี่กี่ เออ คุบเลยปั๊บกับพันใส่หัวส่ง อันนี้อัน ส่งขาลังบ่ผู้เฒ่าเอิ้นส่งว่อมไหมครับ ว้ายมีส่งว่อมนี่หูดชิบกีด ยัดใน ถุงส่งว่อม หูดชิบกีดซัว กู้เขาแล้ว ตอกหมด ร้อยสองร้อยนี่ห้วยได้เขียดอ้อมครับ ได้เขียดปน สมัยตะกี้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเพราะว่านี่แหละครับคือเห็ดให้เบิ้งอยู่นี่ ผ้าหาอยู่นี่ ย่างจุดวิ่นเหรอ โอ้ยย่านบ่คือเลยพี่น้องเอ้ย ย่านบ่คืออยู่ย่านบ่คืออยู่ ย่านบ่คืออยู่เดี๋ยวเบิ่งท่าเหรอ โอ้ย คือบ่น้อเนี่ยเนาะ การมาคือดอกเด้อนี่ครับ เดี๋ยวก็สิผ้าขึ้นแล้วครับ เอาเลาะเบิ้งอีกสักรอบก่อน นะครับ เลาะเบิ้งก่อน แต่ผมเบิ้งแล้วคือบ่เป็นท่าละ แต่เก่ามัน มันพอได้อีดีครับมันพอได้กินอยู่ แต่เมื่อนี่โอ้ย แต่ว่าตามธรรมดาโดยสัญชาตญาณของสิงสาราสัตว์พวกนี้นะครับ ถ้ามันหนาวนี่มันจะบ่ค่อยออกดินนะครับ ถ้ามันร้อนมันเอานี่มันจะขึ้นมาเล่นดิน ตามที่ผมเคยหาอยู่หากินนะครับ คันได้ไถได้ปั้นแบบนี้หรอ มันจะขึ้นมาเล่นดินทันทีเลยครับ แต่เมื่อนี่สงสัยคือบ่คือเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งท่าเรา คือบ่คือดอก คือเห็นซ้ำเห็นได้ซ้ำได้ล่ะครับ อ่ะหากินซ้ำมันได้ใส่ซ้ำมันมีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังไดได้ เออมันบ่หมานมื้อนี้บ่หมาน หากินซ้ำได้ใส่ซ้ำมันมี อยู่ไปครับ เฮ็ดชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นพอ เว้ย บ่คือเลยเด้อเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวแนวผมมักนี่คืออากาศครับบรรยากาศครับ แนวมักนี่มันแจ้งครับดีครับพี่น้อง โอ้ยแจ้งคักแจ้งแน่ครับเบิ่งเดือนนะครับคุณ โอ้ย ปวดแล้วครับปวดแล้ว แจ้งคักอีหลีครับพี่น้องเนี่ยอยากให้เบิ่งนี่คือ มันแจ้งนี่แหละครับพุ่น เว้ยพุ่น ปวดแล้วปวดแล้ว สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับ อ้ายขอบคุณครับผมที่รับชมครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ตื่นเช้ามาก็ ให้มี เงินเต็มกระเป๋านะครับ ให้มีข้าวเต็มถังให้มีเงินเต็มกระเป๋า จกซ้ายจกขวาก็ให้พ่อแต่เงินนะครับเด้อ ตื่นเช้ามา ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ทำสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ สิไปทั้งรถทั้งลากก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกท่านนะครับ ตื่นเช้ามากอะ มีแต่ความสุขนะครับ ไปใส่มาใส่ก็มีแต่ คนรัก เทวดาปกปักรักษานะครับเนาะ ขอบคุณครับผมที่รับชมครับครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับ ช่องของน้องใหม่อาววิทย์ Channel นะครับ รักผมไม่ต้องรักมากครับรักนิดๆแต่ขอให้รักนานๆครับขออนุญาต เอาบรมครูคำพูดของบรมครูสายพี่เป้าครับสายันสัญญามาพูดครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ